สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะ มารู้จักอาหารพื้นบ้านของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กันนะคะ
ซึ่งเป็นอาหารที่ใครๆก็รู้จักและอร่อยด้วยนะคะ
ท่านผู้ชมคงสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าที่พวกดิฉันพูดหมายถึงอะไรนั่นก็คือ
ข้าวยำค่ะ เป็นอาหารของสามจังหวัดชายแดนเฮ้ยเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อ เป็น
หมด
ใครๆก็รู้จักและอร่อยด้วยนะคะ
ท่านผู้ชมคง ท่านผู้โอ้โห ทำไมเป็นอย่างนี้
นะคะ
ค่ะ ถ้างั้นพวกเราอย่ารอช้าเลยค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
ลืมเลยกันดีค่ะ
ค่ะ ถ้างั้นพวกเราอย่ารอช้าไปรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
ใจ
ไอ้
ชายแดนภาคใต้ใครๆก็คุ้นเคยนะคะ
ค่ะ ถ้างั้นพวกเราอย่ารอช้าเลยนะคะ ไปรับชมส่วนผสมกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะไปเลยค่ะ
หน้าตาแล้วก็มีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ ซึ่งข้าวยำนี้นะคะ ถ้าเกิดกินกับไข่กินคู่กับข้าวเกรียบนะคะอร่อยมากเลยทีเดียวนะคะย่าเคยกินไหมคะ
เคยค่ะ เพิ่งไม่ได้ มารับชมตายแล้วจะไม่ได้แล้ว